มือจะขี้แตก
อืม
เป็นหยังคนสิถึกหลายบ่ปู่
เออคนก็สิถือกอดสองนี่แหละอืม
โอ
ก็ถือบ่กลับเนี่ยเขาย้านดอก้ตัว
เขาย่านบ่ครับ
เขาเจ้าย่าน
อืม
บ่ขายเลยถ้าไปแถวนี้
เออแม่น
อาดค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเด้อค่ะมื้อนี้ก็ตามต่อเนาะค่ะเลข
ทำเมื่อคืนเหรอครับอาจารย์ โอ้สวยเนาะ
เชือกผูกคอเนาะค่ะ
ได้ได้
ของอาจารย์นิคมเนาะค่ะเพิ่นกำลังสร้างศาลาเด้อค่ะช่วงนี้ เอฟ ซี ก็
หมอเขา
มีโชคมีมาร่วมทำบุญนำเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจ
เขาตัว มึงบ่
อืม
กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ
เนี่ย เขาไปยอยกันเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
งวดที่แล้วสิเป็น
อืม
เชือกมื้อนี้ก็สิเชือกเส้นใหม่เนาะค่ะเนาะโอ
มันเด็กเขาแบ่งคนละครึ่ง แบ่งคนละครึ่ง้เขายอยใส่หมอไปเลย
โอ้ เอาใส่หม้อไว้เลยบ่ค่ะ
เขาเลยเขาเลย อืมเขาเลยไปเอาก็คือว่าบ่บอกว่าคือหยังเด้
อืม
บ่บอกว่าคือหยังเด้บอกว่ามาเดี๋ยวจะมาใส่เด้เพราะว่ามันซุมื้อนี่มันยาก
จ้าจ้าบ่ต้องบอกดอก
ไหน
คนเล่นแบบ
ค่ะ
ไหนอาจารย์
มันเสียหายไปหลายอย่างอืม
อืม อืม เป็นหมอเลย
ขอถ่ายหน่อยครับ
แม่น อืม
อืมขอตายไปนะปู่
อาจารย์ขอถ่ายหน่อย
หมดกว้างก็ได้หกนี่แหล้วเลข เลขตีเป็นเลข
อืม
เลขเป็นหกศูนย์หมดกว้างนี่
อะงวดงวดก่อนตัวไหนครับอาจารย์
หมดกว้างว่าตีเป็น หกศูนย์เจ็ดสามศูนย์แม่งจ้ะ
โอ
คนก็เบิ่งคนจะเบิ่ง้ไม่ออก
เบิ่งบ่ออกแล้วอืม
อืมแม่งใช่แล้วเป็นหกศูนย์
อัน
ต้องตีเอา
อันนี้ไห
แม่ง
เชือกเชือกผีเหรอครับผม
อ๋อนี่แล้วก็เสีย
เชือกเออ มาใหม่เลยเนี่ย
อืม
โอ้
เอาคนคิงดูค่ะพี่น้อง
นี่แหละ
งวดงวดที่แล้วศูนย์หกหกศูนย์
เสือกเพิ่นผูกข้อตุยนะคะ
อืมแม่น
เจ็ดสามศูนย์เนาะที่เรามาทำเนาะ
แม่น แม่นนี่ดินเจ็ดดินเจ็ดภาษานั่นนี่
อ่า โอ
โอ้ ไหน้ไหนไหนไหน
ดินเจ็ดภาษา
อืม
อืม
เพิ่มความขลัง
อันนี้เขากะ ไปตุยอยู่ในป่า
ครับ
มันเน่าบ่ได้ละ
อืม
เขาก็เลยคิดที่กรรมก็เลยไปเฮ็ดป่ามันไม่เหม็น
คนจังเห็น
เลยเอาฝังแล้วจะอยากจะเสียกมาเสียกกับแบ่งเครื่องกัน
อืม
อืม
เอามาเฮ็ดเลขเนาะค่ะ
เสียกแบ่งเครื่องกันเสียกนี่หลังครับแย่งกันปันอย่างโอ้ยคักอะไรเลย
อืม
เชือกจนแย่งกันเลยปู
ค่ะ
แม่นคือมันจะเกิดเป็นโอ้คือหลังคักแท้เสียกเรียกเด็กเฮ็ดเด็กเห็นปะ
อืม
เออ โอ้เชือกจนแย่งกัน
อ่า
ที่คักได้ล่ะ
หก คนตายก็อยู่ประมาณอันอัน ไอ้ห้าสิบเก้าปี
อื
ห้าสิบเก้า
ม ครับ
โรคซึมเศร้า
อ๋อแสดงว่างวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าเข้าอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เอาอยู่หั่น
อืม ในในอาอาจารย์ยกให้ดูหน่อยครับศูนย์หกเหรอครับ
บ่ค่อยมีผู้เอา
แล้วแล้วแล้วศูนย์นะครับผมศูนย์อยู่ตรงไหนฮะ
อ๋อนี่มันก็อยู่หัวมันเนี่ย
โอ้
ก็คือ
ครับ
อืม
ศูนย์หก
เอฟ ซี ตีเอานำเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดสดๆเลยบ่ค่ะปู่
อืม ครับ ไหนไหนขอดูหน่อยครับข้างหลังหน่อย
อืมค่ะพี่น้อง
ศูนย์หกนะ
หม้องเพิ่นจะทำพิธีเนาะค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย โอ้จริงๆด้วย เอาตรงๆเลย
แม่นกลับมัน
ปู่จะสร้างหยัง
ที่ว่าบอกว่ากลับมันเสียเงินหลายปวดเพราะว่า
โอ
เออ
เบิดเงินหลายค้นน้อยทื่อมันโหลดตรงๆไป
แล้วแต่
ทื่นมันรอดป่ะอาจารย์
อืมไม่ต้องเอาแมมกลับ
โอ้
ออกเสียละฟันทุกคนว่าออกได้ก็ได้ไปละเงิน
ครับ อืม
พอได้สร้างศาลาซอยปู่นะคะเนาะ
บ่ได้จังได๋ หกมันก็ได้ได้หกศูนย์นั่นตัว
บ่โอ้
อืมหกหนึ่งก็ได้ป้า
โอ้
ปู่ถืออยู่ผู้เดียวเป็นปึกเลยว่าซั่นโอ
เป็นปึกเป็นปึกเลยบ่ อืม
้
ครับ
ธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้อง
งวดนี้ งวดนี้ก็จะ ทำพิธีขอ
แล้วเนี่ย
เออ
มึงมาให้กูกินน้ำมึงเสร็จไหม
โอ
เออ
สองอันเนี่ย
้ผีเถียงกัน
อันนั้นคนละอันเนี่ยกัน ยิงกันเนี่ยอันเนี่ยก็เลย
ค่ะ
ว่า
<chuckles>
แปลกที่อันนี้ก็แปลกว่าแปลกที่แปลก
ผีเถียงกันเลยเห็นบ่ค่ะ
อันอันนี้เพิ่นนี่ได้เอามาอยู่นี่เลยเด้
ครับ
บนเองใครมันอยู่ซะ
อื
ก็เล่นดังกันยากกันนะ
ม
คือ เป็นผีโหงเจ็ดป่าช้า เชือกผีเจ็ดป่าช้า โอ้ ครับแต่ละ <laughs> รอบนี้
เขาว่าคือว่าเจ็ดภาษาที่คือตุยตุยมาแล้วอาทิตย์หนึ่งที่เจ็ดหมื่นสินะ
ครับ โอ้
คนก็เห็นเด้
ก็เลยเป็นที่มาของเจ็ดป่าช้า
แม่น
ครับผม
เขาไปเอาไม้เขาไปเอาพื้นแหม
อืม
ครับครับ
มาหาพื้นเขามาไปหาพื้นก็จีบหอดไว้
อืมอืม
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นตุ้ยมีไผเห็น
แม่น
เจ็ดมื้อ
ตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างอะไรครับผมที่วัดเรา
อ่า เพื่อถือแล้วมา
เผื่อเอฟ
ก็
ซอยปู่
ก็
ซี
สร้างเด้
ได้ร่วมสร้าง
อ
โอ้ก็สร้างห้องน้ำกับนี่แหละห้องน้ำนะห้องน้ำของห้องน้ำกุฏินี่แหละ
ครับ
ธรรมทากุฏิมันก็งบเยอะแหละสองสามแสนหนึ่งเอาแสนกว่าอย่างเงี้ย
งวดที่แล้วศูนย์หกก็เสียดายเนาะ
อืมก็ได้ เอาเนาะ
ให้แต่เจ็ดสามศูนย์
พร้อมเนาะ
พร้อมครับผม
สาธุสาธุสาธุอนิจจาวตสังขาราอุปาทเวธัมมิโนอุปายันติสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจาวสังขาราอุปาทเวธัมมิโนอุปาจิตตวันติสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจาวสังขาราอุปาทเวธัมมิโนอุปาจิตเตสังโฆปัสสโมสุโขอจิลังวัตยังกโยปฏิริงเสสิโต อาเปนุมะกังวะกะลังกะลัง นะมะนะมะจังงังนะมะจังมังกูกูติกูนั่งกูเดินนี่กูขึ้นมึงมากูมึงมานั่งะจังมังนะมะจังมังกูก็ลุกไปเตือนให้เป็นมามาบอกเลขบอกเบอร์กูสามตัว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 ให้ถูกให้ถูกวันนี้ มาจังมังนะมะจังมังมาผีผูกคอตายผีผูกคอตายจุ่มพื้นจุ่มดินมาตัวกูตัง อ่าอยากได้บุญมาเกิดมาบอกเลขกูกะ แดงเป็นตัวตรงๆดู เบิ่งเอาเด้อ มันจะเรียนเลยเด้อ
ครับ
พ่อปู่สวดคาถาให้ร่มประมาเนาะค่ะ
ลาธรรมากุศลธรรมากุศลธรรมา มันอนุปาตินุปาทานินุปานิ
โอ้
มาอุปาตินุปาทานินุปานิ
ชัดเจนเลยครับทีนี้
เตขาธรรมาเนวเตขานาเตขาธรรมาเนเตขานาเตขาธรรมาเนเตขานาเตขาธรรมาเนี่ยจะเขียนเอาสามตัวสองตัวตรงจะชัดก็ได้เด้อ มาเตขาธรรมาเตขาธรรมาอ้าวแล่นดูลมดู ลมแห้ง คนคือเลขสอง
มันครับ
ค่ะ คือเลขสอง
เดี๋ยวดูให้จบก่อนเนาะจ้ะ
อืมสิบ่สองศูนย์ซะบ่บาด
แต่สองชัดแล้วครับ
สร้างลมสร้างบุญสร้างบารมี แล่นในสุดแล่นในสุดแล่นในตรงแล่นตรงสุดตรงนี้ยังไม่
สองศูนย์แล้วทีเนี้ย
โอ้ หาไปยังยังว่ากันกันตรงนี้ เลขศูนย์บ่
สอง
ชัดบ่
ชัดครับสองศูนย์เลยอาจารย์
สองสองศูนย์เหรอ เอาไม่สุดก่อน ตัวไทยแล้วนี่ตัวแรกเลขสองเนาะ
ครับ
อ่าตัวสองมาเป็นวงกลม
อืมสองศูนย์ละปู่
เลขสองชัดมากเลยกับเลขศูนย์
ขัน หยุดไก่ต้องหยุดก็หยุดไปเลย ขันนั่นหยุดไปเลย แต่ตัวไทยนี่ แกนออกว่ะ
หยุดแล้ว ยังยัง
หมดแล้ว
หยุดแล้วครับ สองศูนย์
อ่า
ชัดเจนครับผม โอ้ รอบนี้ชัดเจนเนาะ
ค่ะสองสองศูนย์
สองศูนย์นะครับ อาจารย์เห็นเป็นสองศูนย์ไหมฮะ
ตีเบิ่งเอาเด้อ
ตัวนี้ตัวแรกเลขสองเนาะ
ครับ
อันนี้เลขศูนย์
ครับ
ตัวท้ายนี่ ถ้าตีเป็นเลขก็ ว่าเก้ากับเจ็ด ตัวนี้นะ
เอาสามตัวเลยใช่ไหมอาจารย์
อ่า
สองศูนย์อะไรครับ
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์ หรือ
คืองามอยู่
หรือเจ็ดสองศูนย์ เนาะ
อืม
ครับแล้วแต่อาจารย์นะครับผมเอ๊ะ
นี่แหละ มันกว้าง
อันอยู่หันเพิ่นก็จุดธูปเด้ตะเคียนตกน้ำมันได้สองศูนย์สองคือกัน
อ่า
อืม
สองศูนย์นี่
อาจจะเอาออกนะนี่เนาะ
เอาออกเลยครับผมทีนี้ขอสองตัวเนาะอาจารย์
อ่าสองตัว
เก้าสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์ใช่ไหมครับ
เก้าสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์
ครับ เอาทีนี้สองตัวใช่ไหมครับอาจารย์ เก้าสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์เฮ้ยที
แล้วแต่คนจะดูนะเนาะ แล้วคนเห็นนะนะ
ครับ
ต่างกันนะ คนที่เห็นต่างกัน นะทิศตะวันออกสองตัวทั้งออกตะวันออก อ่านี่จะต้องดีต้องโยกกัน ตั้ง สัพเพเทวานุ ตาธรรมนิตุตุติยันติตปิยาระมันเทระธรรมธรรม ทาน ที่สุปากันกันไม่ยินดีไปไปตานี่วันตุเตียวแลนลงมาดูพุทโธพุทธังพุทธังสองตัวตรงตรง ให้เทียเดียวหรือจะให้สองเทียก็แล่นออกมา สมติสังโยปสมโหอิมินาปุญญกเมนะอิมินาจิมังตุเตเจวะตโนปาตาเนเจตนังตโนยุโต วาน อุเทติมเนทันติโกมิเน โน นาทุปเจวันเตสุตมานุภาเวนะมาโลกสัมมาปันตุมาแลนมาสองตัวสามตัวแลนออกมาแลนออกมาดูให้มันเป็นลมมาพัดมาดู ทางแลนออกไปคัดตัวดูดูให้เขาเห็นเขา ดื้อเขาทราบมันเป็น ถือเบิดบ้านมันเป็น จะได้บุญได้ไปเกิดไปศาลตัว เอาแลนมาเลย เรื่องแอนเรื่องเรียน เป็นตัว
ได้ไหมนะจ๊ะ
บ่งาม
ทำไม
บ่งาม เรื่องเรียน
ช่วงสีแดงอยู่ได้ปูไปแล้ว
เรื่องเรียน อันให้ก็ให้เป็นตัวงาม อันบ่งามก็บ่เอา ออกไหม
บ่เป็นตัวเนาะปูเนาะ
อืม อิเมนาบุญญกัมเมนะอิเมนาอุทิสเสนะอิมังโตเปเตมตัญญกานะเจตนังอินตัมมายาวานิปานะโตมมังนะตันตุสัพพะตาเยวยันตุ โอม มานะนุ มานุปังมุงปันตุมาแลนออกมาดู ขันบ่ให้ก็ตัวแรกตัวเดียวเลยขันให้ก็สิเอา อ่าขันสิให้เป็นก็สิเอา
อืม
ขันบ่ให้ก็ คือบ่ให้ไป ตัวนี้มันเลขแปดว่ะตัวแรก ครับ เอาสองตัวสองตัวสองตัวกันคือเก้ากับตัวเดียว มันก็ตัวแรกคือตัวเดียวเลย ให้ตัวเดียว เลขยัง เลขหกก็เลขยัง
พันแล้วอยู่ แล่นอีกอยู่ สิมาเลขแปดคือปู่ว่า
แปด สี่เป็นเลขสี่ เนี่ยเป็นเลขสี่เลขสี่ผีเด่น
อืม
เลขสี่ผีตัดกัน
เลขสี่บอกปู
อืม นี่ตัดมันจะเป็นเลขสี่เด่น นี่หัวมันหัวเพิ่นตัดไปเป็นเลขสี่ แต่คนที่เบิ่งเป็นนะแต่ว่าสิแต่ว่าเบิ่งเป็นเลขสี่ป่ะ นี่
เนี่ยเพิ่นเขียนแท่นเดียว ติไปอีกอยู่ค่ะ
ตัว สี่ ตัวนี้ก็เหี่ยวออก อ่ะทำได้ก็หยุดไป ทำได้ก็เศร้าหยุดไป อ่ะหยุด
อืม สิบ่เจ็ดสี่บ่ปู่ คือเลขเจ็ดแท้บัดนี้ เจ็ดหนึ่ง บ่แม่น
ก็จะมักอ่ะ
หยุดแล้วครับ
เออ
ตัวไหนล่ะอาจารย์
อ่ะ
<laughs> ตีไม่ออกนะครับแบบเนี้ย
ทางมันหนึ่งสี่ อ้าวแปดสี่กับ แปดสี่กับสี่เจ็ดไป
อืมเนาะคือเจ็ดสี่ เจ็ดสี่แปดสี่
อ่า
สองตัวล่าง
นั่น
เจ็ดสี่แปดสี่
กับเลขเลขฝันปูตัวใดก็ค่ะ
เลขพันปูกับสี่ศูนย์นี่แหละ
สี่ศูนย์
อืม
อืม
ตัวเดียว
ตัวเดียวสี่ศูนย์ นี่เนาะค่ะ ปูเบิดระบบปู
แม่น อืม
เลขงามเนาะค่ะ
นี่เลขสองตัวเลขคน ดูเอา
อืมสัมพันธ์มาทางนี้อีกเลย
เนี่ยแป๊บนึง ปูวางข้างนอกก็ได้ค่ะเนี่ย อย่างมันหายมันสิเปียก
นี่ก็สี่
อย่างนี้แหละ
สี่เจ็ด อันนี้อย่านั่นเด้อคนบอกกันก็
แต่เจ็ดเนี่ยชัดเลยอาจารย์เนี่ยเจ็ดเนี่ย
แม่น อันนี้อันนี้ลางคนก็อย่าลืมเด้อหกเด้อครับมันเป็นหกก็ได้เด้อ
โอ้เนาะลืม
เออห้าเก้ากับห้าเป็นห้าเป็น
หกสองศูนย์ตัวกัน
เออห้าห้าห้าเป็นเด็กกันห้า
อืม
อืม
คนกัน
ครับ เนี่ย แต่เลขเจ็ดนี่ชัดเลยครับ
เจ็ดสี่
เอา เอฟซี ลองแปลดูนะครับผม
แล้วแล้วแต่ใครชอบนี่แล้วแต่ใคร
เจ็ดคือ เออ คืออยู่ค่ะเจ็ดสี่
นี่นี่นี่มานี่หรือหรือคนหรือว่าที่เป็นเลขหกก็แต่
เออเหมือนเลขสี่
แต่ว่าเห็นอย่างนี้คือเจ็ดเลยครับ
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์แล้วแต่
กับเลขฝันสี่ศูนย์เนาะค่ะ
อืมแล้วแต่กลับเอาใครชอบก็กลับเอา
ลอง พิจารณาดูนะ
อืม
เอฟ ซี นะ นี่นะครับผม
อันนี้ชุดสรุป
มันก็อยู่ในนั้นแหละอยู่ที่นี่หมดแหละ
อืม
เป็นหมด
ครับ
อ่าเลขตีบีซีศูนย์ห้าศูนย์
อืม
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
อืม
โอ
ตอนแหละ
ผู้ใดล่ะเอามาให้ล่ะปู่
้
โอ้ยบักเป็นฝันบักเห็นเป็นพ้องล่างเนี่ยนะจำไม่ได้คืออะไรเขาฝันเนาะ
ครับ อันนี้รวมกันไปเลยเนาะ ทั้งฝันทั้งเชือกเนาะปู่เนาะ
เออ แมนแมนแมน
ค่ะสี่ศูนย์ห้าศูนย์เอาเอา
ครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ
มาวันละหลายตัวด้วย
อืม อันนี้เลขฝัน
เอารถ นำรถ
ค่ะเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ
โอ้เกือบลืม เอฟ ซี
ปู่เพิ่นกำลังสร้างเด้อค่ะพี่น้อง
เกือบจะไม่ได้ความฝันปู่นะฮะ เอา
นี่ล่ะหมองเพิ่นสร้างเนาะค่ะ
นี่นะครับผม
ถือปานนี้ก็ถืออย่างว่านี่ก็ถืออีกว่านี่ก็รอบสองแล้ว
เนาะ มีโชคมีหมานก็ ซอยปู่สร้างได้เนาะค่ะ
ว่า
เช่นนี้รอบสองแล้วนี่